มันเป็นตัวที่ผมซื้อมาโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร รู้แค่อย่างเดียวครับว่ามันโคตรจะเท่เลย รีวิวตัวก๊อป Valkyria Frame Oltlinde ครับ และผมก็จะขอย้ำไว้นะครับว่าผมไม่อยากให้สนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์ ฉะนั้นถ้าเกิดสนใจที่จะซื้อขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องลองหากันดูนะครับ ผมไม่ชี้ช่องให้ละกัน มันคือหนึ่งในเก้าวอลครีจาเฟรมที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงท้ายของสงครามคาลามิตี้ เฟรมที่ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่เบา คล่องตัว และปรับจูนตาม เอ ฮับ reactor มันจนถึงขีดสุดทำให้ประสิทธิภาพของหุ่นทัดเทียมหรือเทียบเท่ากับดัมเฟรมเลยก็ว่าได้ครับ อารมณ์ก็จะประมาณ overclock คอมออฟฟิศธรรมดา ให้เค้นประสิทธิภาพออกมาจนเทียบเท่ากับคอมเล่นเกมนั่นแหละครับ ถ้าเทียบกันง่ายๆนะ และ signature ของหุ่นตัวนี้ นั่นก็คือ Valkyria Double Blade ดาบ Twin Blade ที่สามารถถอดออกมาเป็นดาบคู่ได้ หรือจะต่อเป็นดาบสองด้านก็ได้เช่นกัน และ Shield Binder โล่ติดไหล่ที่ดีไซน์ออกมาเท่สุดๆเลยก็ว่าได้ครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของมันมันมีอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตัวเท้ามันเล็กไปหน่อยครับ มันเลยทำให้ยืนได้ลำบาก สรุปแล้วคือดีไซน์มันดีมากๆ น่าเก็บสุดๆเลยครับ และที่สำคัญก็คือจุดขยับมันดีมากๆ เรียกได้ว่าดีกว่ากันดั้มเฟรมหลายขุนเลยครับ ไม่ต่างจากชิเดนในรอบที่แล้วเลย และนั่นก็คือเหตุผลที่